สวัสดีครับอยู่กับช่างรีวิวนะครับสำหรับวันนี้นะครับเข้าสู่หน้าฝนแบบเต็มตัวแล้วก็ฝนตกแทบทุกวันนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพามารีวิว เจ้าตัวนี้นะครับก็คือ เป็นน้ำยาตัวหนึ่งนะครับที่ใช้เช็ดกระจกแล้วน้ำไม่เกาะนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับสำหรับน้ำยาตัวนี้นะครับผมสั่งซื้อมาในราคาประมาณสามร้อยบาทนะครับไม่ได้สปอนเซอร์นะครับแต่ว่าอยากจะเอามาลองให้ดูนะครับดีก็จะบอกว่าดีนะครับไม่ดีก็จะบอกว่าไม่ดีนะครับเดี๋ยวจะมาลองใช้ดูนะครับ เขาได้อธิบายการการใช้งานไว้นะครับก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็ดูตามภาพเลยนะครับเขาบอกว่า เนี่ยนะครับ step ที่หนึ่งก็คือหมุนตัว น้ำยาออกมานะครับจะมีฝาปิดอยู่นะครับหมุนออกมาแล้วก็เนี่ยนะครับเอามาถู เอามาเช็ดตามกระจกนะครับเอามาถูกระจกให้ทั่วนะครับจากนั้นนะครับรอประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับก็ เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์อยู่ว่า มันจะมีภาพนะครับจะมีภาพ ผ้าชุบน้ำบิดให้หมาดนะครับแล้วก็มาเช็ดนะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับ สินค้า ตัวนี้มันจะมีมันจะมีภาษาไทยอยู่วิธีการใช้งานนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ซื้อไปแล้วไม่มีตัวภาษาไทยให้อ่านนะครับก็ดูตามตามนี้ได้นะครับตามภาพของ ภาษาญี่ปุ่นนะครับหรือถ้าใครใครซื้อไปนะครับมีสติกเกอร์คำแนะนำภาษาไทยให้อ่านก็อ่านตามนี้เลยนะครับเขาบอกว่าวิธีใช้เนี่ย เขาบอกว่าทำความสะอาด กระจกก่อนใช้งานนะครับแล้วก็เทน้ำยาใส่ผ้า หรือกระดาษทิชชู่นะครับอันนี้อันนี้ไม่ใช่นะครับเพราะว่า เพราะว่าตัวน้ำยานะครับมันมีหัว หัวที่เราใช้ปั่นอยู่นะครับ ก็คือหัวตัวนี้นะครับมันเขาจะมีเขาจะมีฟองน้ำให้อยู่นะครับเอาไว้ปั่นกระจกแต่ว่าคำแนะนำนี้ ไม่ใช่นะครับคำแนะนำภาษาไทยตัวนี้ไม่ใช่นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับข้อสามเขาบอกว่าใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆนะครับ แล้วก็เช็ด เช็ดออกนะครับ แล้วก็ใช้ผ้าแห้งนะครับหรือว่ากระดาษทิชชู่เช็ดตามนะครับก็สำหรับวิธีการนะครับก็ เดี๋ยวผมจะพาทำนะครับลองดูในคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเช็ดกระจกหน้ากระจกข้าง แล้วก็กระจกหลังนะครับแล้วก็จะเช็ดตัวกระจกมองข้างด้วยนะครับจะเช็ดทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับตอนนี้ฝนกำลังตั้งเขามาแล้วนะครับเดี๋ยวมาลองดูว่าเราเช็ดแล้วเราจะสามารถใช้งานได้จริงได้ดีหรือเปล่านะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะใช้น้ำยาลงกระจกนะครับเราก็ต้องทำความสะอาดก่อนนะครับโดยใช้แชมพูก็ได้นะครับเนี่ยผมจะใช้แชมพูเช็ด กระจกให้ทั่วเลยนะครับเช็ดให้ทั่วแล้วก็ใช้ผ้าใช้น้ำล้างนะครับให้กระจกเราเนี่ยมันไม่มีฝุ่นนะครับเดี๋ยวเรามาเช็ดกันเลยนะครับ นี่เป็นแชมพูล้างรถนะครับ ผมเอามาเช็ดกระจกหน้านะครับ โดยใช้ตัวสกอตไบรท์ใช้ฟองน้ำนะครับ เอามาเช็ดแล้วก็ตามด้วยผ้าสะอาดนะครับ เช็ดให้แห้งนะครับ กระจกเราจะได้ไม่มีฝุ่นนะครับ เช็ดออกเลยนะครับ ผ้าชุบน้ำหมาดๆก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าจะเช็ดมันจะได้ไม่ด้านนะครับ บ้านใครนะครับ มีก๊อกน้ำก็ เอาล้างเลยก็ได้นะครับ แต่เนี้ยไม่สะดวกนะครับ พอดีผมอยู่ลานจอดรถของคอนโดนะครับ มันไม่สะดวกที่จะล้างนะครับ ก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับ เช็ดเข้าไปเลย เนี่ยกระจกเราจะได้สะอาดนะครับ ตามด้วยน้ำอีกรอบก็ได้นะครับ เช็ดกระจกทุกบานเลยนะครับ ที่เราจะใช้น้ำยาลงนะครับ กระจกบานนี้ก็เช็ดให้สะอาดเลยนะครับ กระจกบานหลังนะครับ กระจกบานหลังนี้ก็เช็ดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าบานหลังก็สำคัญนะครับ เวลาที่เรามองด้านหลังนะครับ มันจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ใช้ฟองน้ำนะครับ เช็ดฝุ่นออกก่อนนะครับ ดันฝุ่นออกก่อน เนี่ยฝุ่นเต็มเลย ดันฝุ่นออกก่อนนะครับ จากนั้นค่อยใช้น้ำหรือว่าผ้าสะอาดเช็ดตามนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใช้น้ำล้างนะครับ ใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆนะครับ เช็ดกระจกนะตามนะครับ เมื่อเช็ดครบทุกบานแล้วนะครับ ก็ทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ แล้วค่อยมาลงน้ำยานะครับ จากนั้นนะครับเมื่อกระจกรถของเราแห้งแล้วนะครับ สะอาดแล้วนะครับ ก็จะเป็นการลงน้ำยานะครับ ซึ่งน้ำยาตัวเนี้ย มัน ทำง่ายมากนะครับ ก็คือลงแบบมันจะมีฟองน้ำอยู่ตรงนี้เลย แค่หมุนออกนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็น ตัวน้ำยาเลยเนี่ย ถ้าเราบีบออกมานะครับ จะเป็นฟองเห็นไหมบีบเมื่อกี้ อ่าเรามาเริ่มลงน้ำยาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงน้ำยากระจกหน้าก่อนนะครับ เราก็บีบน้ำยาด้วยนะครับ ไล่ทีละครึ่งนะครับ กระจกบานหน้าเสร็จแล้วนะครับ ตามคู่มือนะครับบอกว่าทิ้งไว้ให้แห้งประมาณ ห้า นาที แล้วเราค่อยใช้ผ้าชุบน้ำนะครับ ชุบน้ำแบบหมาดๆนะครับ เอามาเช็ดอีกรอบนะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวไปอีกกระจกบานหนึ่งนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เสร็จทั้ง หก บานใหญ่แล้วก็กระจกมองข้าง สอง บานนะครับ หก บานใหญ่แล้วก็กระจกมองข้าง สอง บานนะครับ ใช้ไปไปประมาณประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เหลือประมาณนี้ เหลือประมาณนี้เลยนะครับ น่าจะใช้ได้ประมาณ สอง ครั้งนะครับ กระปุกหนึ่งกระปุกละ สามร้อย อ่า ตัวนี้น่าจะ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะครับ ตามนี้เลย เมื่อครบ ห้า นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ผ้าหมาดๆนะครับ เนี่ยผ้าชุบน้ำหมาดๆ เดี๋ยวมาเช็ดกระจกรอบคันเลยนะครับ โดยที่ผมจะเริ่มไล่ตั้งแต่กระจกบานใหญ่นะครับ บานหน้านะครับ แล้วก็ไล่ไป บานอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันจะไล่เรียงเวลากันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเราเช็ดตรงนี้ก่อน แล้วก็ไล่มาอย่างนี้นะครับ มันจะเวลามันจะไล่เลี่ยกันนะครับ เรามาเช็ดกันเลยนะครับ จากนั้นก็ไปเช็ดอีกครึ่งหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไล่เช็ดกระจกบานต่อๆไปเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองเทสดูนะครับ คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทน้ำใส่กระจกนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูว่ามันจะเป็นเม็ดเป็นก้อนไหลลงมาหรือเปล่านะครับ ตามที่โฆษณาไว้ไหมนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูมุมด้านใน ข้างในในรถนะครับว่าถ้าถ้าฝนตกเนี่ยมันจะเป็นเม็ดยังไงนะครับ อ่าเห็นไหมครับว่ามันเป็นก้อนนะครับมันจะไม่จับตัวกระจกนะครับมันจะเป็นก้อนเม็ดหยดน้ำลงไปเลยนะครับก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ฝนกำลังตั้งเค้ามานะครับ มืดๆเราอาจจะได้ใช้งานจริงนะครับ แต่มีอะไรลอยอยู่ข้างบนเห็นไหมครับ ไม่รู้กล้องจับได้เปล่าว่าใครปล่อยอะไรนะครับ อ่าก็เรียบร้อยนะครับ เนี่ยนะครับเป็นน้ำยา ลงกระจกรถนะครับกันน้ำฝนนะครับช่วงนี้หน้าฝนนะครับก็แนะนำอยากให้ใช้นะครับบางทีนะครับถ้าเกิดว่าฝนตกหนักๆเนี่ยใบปัดน้ำฝนก็เอาไม่อยู่นะครับ หลังจากที่เราทดลอง เราเทสก็จะได้ผลประมาณประมาณนี้นะครับที่ให้ดูไปเมื่อกี้นะครับทีนี้ก็เหลือรอฝนตกจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันจะใช้งานได้จริงมากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่าก็เรียบร้อยนะครับของญี่ปุ่นนะครับราคาก็ค่อนข้างที่จะแพงนิดนึงนะครับผมว่าใช้ได้ประมาณสองครั้งนะครับก็แนะนำนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับ ที่จะใช้นะครับหรือว่าอยู่บ้านเนี่ยก็ล้างรถก่อนจะใช้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกก็ทำตามวิธีที่ผมทำนะครับก็คือว่าเรา หาอะไรมาเช็ดกระจกก่อนนะครับแล้วก็ใช้ผ้าชุบน้ำผ้าหมาดๆนะครับเอามาเช็ดตามให้ไม่มีฝุ่นในเกาะตามกระจกรถนะครับให้กระจกรถสะอาดแล้วก็เราจะได้ลงน้ำยาตามนะครับหรือล้างรถก่อนได้ก็ดีนะครับแต่ว่าช่วงนี้หน้าฝนก็เชื่อว่าไม่ค่อยมีใครอยากจะล้างรถนะครับก็ทำตามวิธีที่ผมทำได้นะครับทีนี้นะครับเราก็มาดูนะครับว่าหลังจากที่เช็ดไปวันนี้นะครับมันจะอยู่ได้นานแค่ไหนเพราะว่าฝนตกทุกวันแน่นอนนะครับเราก็มาดูนะครับประสิทธิภาพว่าเราเช็ดครั้งนี้นะครับอยู่ได้ถึงอาทิตย์หรือเปล่านะครับจะเหมือนยี่ห้ออื่นๆหรือเปล่าบางยี่ห้อก็ได้ไม่ถึงนะครับก็ตามราคานะคุณภาพก็น่าจะตามราคานะครับแต่ว่า เรามาดูยี่ห้อนี้นะครับว่า จะอยู่ได้ถึงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ได้สปอนเซอร์นะครับก็ลองเอามาใช้เพื่อท่านผู้ติดตามทุกคนนะครับเผื่อดีผมก็จะบอกว่าดีนะครับไม่ดีผมก็จะบอกว่าไม่ดีมันอยู่ได้ไม่นานผมก็จะบอกว่าอยู่ได้ไม่นานหรือว่าอยู่ได้นานผมก็จะชมนะครับว่ามันอยู่ได้นานนะครับอันนี้ก็เอามาทดลองใช้ให้ดูอันนี้ผมเช็ดกระจกทั้งหกบานแล้วก็บานกระจกมองข้างอีกสองบานนะครับก็เช็ดให้ทั่วคันเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ารถผมนะครับติดฟิล์มเซรามิกนะครับมันจะลำบากตอนกลางคืนนะครับถ้าเกิดว่ามีหยดน้ำหรือว่ามีน้ำมาเกาะกระจกเนี่ยมันก็จะค่อนข้างลำบากนะครับมันจะขับมองไม่ค่อยเห็นนะครับอันนี้ก็คือข้อเสียของฟิล์มเซรามิกเลยนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกเนี่ยมันใสมากนะครับเนี่ยเลยนะครับมันจะใสๆแบบนี้นะครับ จะไม่รู้สึกว่าติดฟิล์มมืดอะไรนะครับแต่ว่าถ้ามองข้างนอกเนี่ยมันจะมืดนะครับ อ่าก็จะให้ดูประมาณนี้นะครับถ้าสนใจยังไงก็ลองไป กดซื้อในช้อปปิ้งออนไลน์ได้นะครับเขามีขายหลายๆร้านมีหลายราคานะครับสำหรับ ไซส์นี้นะครับอ่าไซส์นี้นะครับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะครับผมได้มาในราคาสามร้อยบาทนะครับก็ใช้ได้น่าจะประมาณสองครั้งนะครับก็จะหมดนะครับนี่สามร้อยบาทถามว่าราคาค่อนข้างสูงไหมถ้าเทียบกับคุณภาพก็ถือว่า ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสามร้อยเราเช็ดหนึ่งครั้งนะครับอยู่ไม่ถึงอาทิตย์อันนี้ก็ถือว่าไม่คุ้มแล้วเดี๋ยวผมจะ มาทำรีวิวให้ดูอีกทีนะครับหลังจากผ่านไปนะครับว่ามันจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเอาไว้ประมาณนี้นะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับฝนก็กำลังตกนะครับ เห็นไหมครับว่า เนี่ยนะครับผลที่ เรา ได้ เช็ดไปนะครับ ตอนนี้ตอนกลางคืนนี่แหละที่ผมอยากได้นะครับก็คือว่า เวลาที่ฝนตกเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยฟิล์มมันฟิล์มมันมืดนะครับ ให้มันเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะครับเนี่ย เห็นไหมมันเป็นก้อนเลยนะครับ น้ำเป็นหยดเป็นก้อนลงมาเลยเห็นไหมครับ นี่แหละที่สิ่งที่ผมต้องการนะครับ ด้านหลังบ้างนะครับ เป็นเม็ดลงมาเลยนะครับ อ่านี่แหละถ้าเกิดว่าเราปัดน้ำฝน เห็นไหมครับมันออกเลยเนี่ยโอ้โหดีมากนะครับ นี่แหละที่ต้องการนะครับเวลาตอนกลางคืนเห็นไหมครับ เนี่ยฟิล์มเซรามิกนะครับมันจะมืดนะครับตอนกลางคืนถ้าฝนตกนี่โอ้โห ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเนี่ย เห็นไหม นี่กระจกข้างนะครับ นี่กระจกหน้านะครับถ้าเกิดว่าปัดน้ำฝน เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับเราได้ใช้จริงๆนะครับผ่านมาแล้ว สามวันนะครับที่เรา ขัดกระจกนะครับใช้น้ำยาขัดกระจกนะครับก็จะสภาพนี้เลยนะครับ โอ้ดีมากนะครับน้ำออกมาเป็นหยดนะครับตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับเนี่ย นะ มันก็จะดูง่ายนะครับเนี่ย ตรงข้างๆนะครับ เดิมทีเนี่ยมันมืดนะครับเพราะว่าฟิล์มมืดยิ่งฝนตกตอนกลางคืนอย่างเงี้ยครับมองไม่ค่อยเห็นอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ชัดเจนเลยนะครับด้านหน้าก็จะ ดูง่ายๆนะครับ ดีมากนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ชัดเจนมากนะครับ